ไม่ว่ายังไงในสมอง มันก็ต้องนึกถึงคำว่าศึกสุดท้ายขึ้นมาบ่อยครั้ง การต่อสู้ที่แสนยาวนานอาจจะจบลงในคืนนี้ก็ได้
ช่างเป็นราตรีที่ดีมากๆเลย
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เซนอิเซ
ศึกครั้งสุดท้ายเริ่มขึ้นแล้ว
เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่า ได้เวลางานรื่นเริงแล้ว
ดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขต อังคารที่ 12 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น